ตำบลเกาะโพ รู้สึกยินดีและมีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านนายอำเภอปากพลี ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานเปิด โครงการแข่งขันอบตครับ เพื่อสร้างการบริหารส่วนตำบลเกาะโพ เป็นองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน ซึ่งมีหน้าที่ดูแล ประชาชนและเยาวชนทุกเพศทุกวัย มีโอกาสได้ออกกำลังกายและเล่นกีฬาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะช่วยทำให้มีร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์
และท่านผู้มีเกียรติที่เข้าร่วมโครงการ แข่งขันกีฬาอบตครับเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ ท้องถิ่นท้องที่ประชาชนสามัคคี ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ กับผมนายธีรพัฒน์อดิเทพสถิตนายอำเภอปากพลี รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีที่มาเป็นประธาน ใน โครงการแข่งขันกีฬาอบตครับเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์และผู้เข้าร่วมทุกท่าน จะได้ประโยชน์ทางด้านร่างกาย เสริมสร้างสุขภาพพลานามัยที่ดีแล้ว ความสนุกสนานรื่นเริง จากการทำงานอีกด้วย ที่สำคัญที่สุดการแข่งขันกีฬา และกิจกรรมต่างๆยังเชื่อมความสัมพันธ์อันดีระหว่างท้องถิ่นท้องที่และการอีกประการหนึ่งคือ ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้เรียนรู้การทำงานเป็นหมู่คณะ และมีการช่วยเหลือร่วมมือกันเพื่อก้าวไปสู่จุดหมาย ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง สมานฉันท์ นะครับ เพราะฉะนั้นการจัดกิจกรรมสร้างความปรองดองสมานฉันท์นั้นก็มีหลายรูปแบบ เป็นรูปแบบการแข่งขันกีฬาก็ถือเป็นรูปแบบหนึ่ง นะครับที่สร้างความปรองดอง สมานฉันท์ได้เป็นอย่างดี นะครับให้รู้จัก รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยนะครับและก็ทำงานเป็นทีมจัดกิจกรรม ทุกกิจกรรม ตลอดไปจนถึงเยาวชนด้วยนะครับวันนี้ก็ มีทุกวัยนะครับทั้ง สมัครสมานสามัคคีร่วมแรงร่วมใจกันครับก็ขอให้การ แข่งขันกีฬาในวันนี้นะครับรวมทั้งกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนประสบความสำเร็จนะครับอย่างดีนะครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาอบตครับเกาะโพครับเพื่อสร้างความปรองดองสมานฉันท์ท้องถิ่นท้องที่ประชาชนสามัคคีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ทั้งหมดตรง ครับต้องขอขอบคุณท่านธีรพัฒน์อดิเทพสถิตในอำเภอปากพลีที่ให้เกียรติมาเป็น ประธานในเกิดการเปิดโครงการแข่งขันกีฬาอบตเกาะโพครับเชื่อมความปรองดองสมานฉันท์ให้ตำรวจ และข้าราชการรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับพิธีเปิดก็ผ่านไปนะครับหลังจากนี้ไปก็จะเป็นการ เยี่ยมชมนะครับเยี่ยมพวกนักกีฬาโดยท่านนายอำเภอปากพลีนะครับท่านจะเยี่ยมพวกเรานะครับ หลังจากที่ท่านนายอำเภอปากพลีได้ ตรวจเยี่ยมพวกเราแล้วนะครับก็จะเป็นการแข่งขันกีฬาเชื่อมความสามัคคีระหว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะโพและกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์ประจำตำบลเกาะโพนะครับเป็นคู่ที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็เป็นคู่ของประชาชนทั่วไปนะครับตอนนี้ท่านนายอำเภอปากพลีก็ ท่านนายอำเภอปากพลีได้เยี่ยมพวกเราแล้วนะครับแต่ละสีได้เข้าประจำที่ได้เลยนะครับเข้าประจำที่ได้เลยเพื่อชมการแข่งขันกีฬา ฟุตบอลนะครับเป็นคู่ เป็นคู่ปฐมฤกษ์นะครับเป็นคู่ระหว่าง องค์การบริหารส่วนตำบลเกาะโพและ ตอนนี้นะครับ สักครู่ครับสักครู่ครับ ครับขอเชิญนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับเล่นกันอย่างให้เต็มที่เลยนะครับเพื่อ เป็นการเปิดกีฬาปฐมฤกษ์ให้กับท่านประธานในพิธีได้รับชมนะครับเป็นการแข่งขันโพพร้อมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะโพมาร่วมทำการแข่งขันในวันนี้นะครับ
บังไว้บังไว้บังไว้
ครับตอนนี้นะครับฝ่ายอบตได้ลูกนะครับฝ่ายอบตเลี้ยงเข้าไปนะครับอบตเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไปแล้วการยิงมาแล้วนายกยิงมาแล้วครับนายกยิงเข้าไปแล้วนะครับผู้รักษาประตูรับได้นะครับตอนนี้ เอานะครับตอนนี้ฝ่ายนะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านเลี้ยงลูกไว้นะครับอบตแย่งออกมาครับนายกออกมานายกสับไปแล้วนะครับตอนนี้โป้งกันไปเรียบเรียบโอ้โหตุงตาข่ายไปแล้วนะครับผู้ใหญ่ตายบอกรับไม่ไหวเหลือเกินนะครับบอล
เข้าไหมหรือไม่เข้าเอาไม่เข้าจะตั้งแต่นะครับคือผู้ใหญ่สนิทเกิดใจบุญนะครับ แต่วันนี้เขาไม่เกิดใจบุญแล้วนะครับวันนี้ ผู้ใหญ่เตะครับนายกรับไม่ได้นะครับนายกอบตนะครับเอานายกเลี้ยงหลบนะครับนะครับนายกเล็ก นายกตรงสามนะครับ อ่าโดนสกัดออกมาได้นะครับโดนสกัดมาได้ครับอ่านะโดยเจ้าที่อบตนะครับเลี้ยงเลี้ยงลุกลงให้โอ้โหตัวใหญ่นิดนึงช้าหน่อยนึงนะครับ โอ้โหกรรมการก็ลุ้นนะครับภาคไม่ออกเลยนะครับตอนนี้นะครับอบตได้ลูกยิงเข้าไปแล้วนะครับโอ้โห ผู้รักษาไปโดยนะครับอบตนะครับ อบตซัดเข้าไปในกลางนะครับโอ้โห กำนันผู้ใหญ่บ้าน ลองมิตรแล้วนะครับโอ้ยไม่ทันแล้วผู้ใหญ่สนอครับไม่ทันนะครับเอา ครับลองมิตรรับลูกไว้เอาผู้ใหญ่เนาะเอาเข้าไป เรียบไปเลยครับเอาแล้วครับ ทำงานแม่ ประตู นะครับ ท่านนายกเอ้ย ยิงเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนะครับหนึ่งศูนย์นะครับฝ่ายอบตนะครับได้นำทีมกำนันผู้ใหญ่บ้านไปหนึ่งศูนย์แล้วนะครับตอนนี้ ผู้ใหญ่ตายบอกโอ้โหไม่ไหวเลยเกมแรกครับสี่ห้าลูกแล้วอบตยังยืนเหงาอยู่เลยเมืองวังต่อขาแล้วครับตอนนี้ นะครับเขี่ยขึ้นมาแล้วครับนายกได้ลูกนายกได้ลูกแล้วนายกเลี้ยงหลบซ้ายหลบขวานะครับนายกจะต้องโอ้โหจะไอ้ผู้ใหญ่บ้านสกัดออกไปได้นะครับนายกติดตามผลงานด้วยอย่าหนี
เปิดมาให้ นายช่างนายช่างเลี้ยงลงเลยครับ
โอ้ย โดนสามประตูนะครับได้ครับลูกกำนันนะครับ เราผู้ใหญ่บ้านได้ลูกนะครับเตะโด่งยาวมาข้างหน้านะครับโอ้โหอบตรับไว้ได้นะครับโอ้ยจะล้มจะล้มโอ้ยตายแล้ว โอ้โหเหยียบไปกี่ครับมาครับเอาผู้ใหญ่บ้านกำนันเตะรับได้โอ้โหเหยียบกันแล้วครับ นะครับตอนนี้อบตได้ลูกนะครับตัดไปตรงกลางเลยครับตรงกรอบพอดีเลยนะ
ความแตกแยกความบั่นทอนนะครับ ซึ่งความรักความสามัคคีของคนในชาติเรานะครับ ก็เป็นหน้าที่ที่ ผมจะต้องคอยดูเป็นหูเป็นตาขออนุญาตแนะนำตัวให้กับ คุณป้าได้รู้จักนะซึ่งบางหมู่ก็ได้รู้จักกันแล้วนะครับ ก็ได้พบปะไปในหลายหมู่แล้วนะครับ ได้ ได้เหลือทางเจ้าที่ตำรวจ ไม่ให้ประเทศของเรานะครับ ขาดความรักความสามัคคีกัน มาเป็น
ในพื้นที่นะครับ อย่างที่ทางผู้หมวดได้บอกแล้วว่ามีปัญหาทุกข์ร้อนอะไรก็ไปแจ้งได้นะครับแจ้งซึ่งพวกเราก็แจ้งผ่านผู้ใหญ่บ้านผ่านอบตอยู่แล้วแต่ถ้าอยากจะแจ้งโดยตรงกับทางหน่วยทหารในตอนนี้ ก็ไปแจ้งได้นะครับไม่ไม่ว่ากันนะครับแต่ว่า ตำบลเกาะโพของเราก็ อยู่กันด้วยความรักความสามัคคีมีปัญหาบ้างเล็กเรื่องธรรมดานะครับก็คุยกันเหมือนที่ว่าให้ได้นะครับก็ต้องอาศัยเนี่ยพวกเราทุกคนนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชน รวมทั้งเยาวชนด้วยนะครับวันนี้ก็ถือว่ามีกลุ่มทุกกลุ่มนะครับมีทั้งเด็กทั้งเยาวชนทั้งวัยชะกัน